ไอ้ตุ๊ดมึงได้แล้วยัง
แป๊บหนึ่งมึง ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
มึงนี่จ้าจริงนี่เดี๋ยวกูดำทำโทษแล้ว
เออก่อนนี้กูมาเร็ว
ไอ้มึงช้าทุกวันนี่ทีหลังกูไม่มารับมึงแล้วนะ
เฮ้ยอย่าโกรธกูตาเดี๋ยวกูเหลียงนุ่มนะ
มึงคิดว่ากูน่าเงินเหรอมึงคิดว่าเงินซื้อกูได้
กูก็ไว้เลี้ยงเก็บส่งเก็บสี่สักจุดสองจุดไม่มีเพื่อนไปกินเหล้า
ขนาดกูโคเคยทั้งเยอะสักทั้งเป๊ปซี่เกลเยอะสักเกลเดี๋ยวผมไก่เซฟกัน
ไอ้สัตว์ไอ้หนูเงินซื้อมึงไม่ได้
การซื้อไม่ได้เลยครับไม่มาพอ
เฮ้ยไปโรงเรียนไป
ไอ้ตุ๊ด รถตามไม่ติดมึงลงไปดูดิ
กูเหลวลาว
ไปไปไม่ต้องเล่น
ไอ้นี่มันชื่อเจ๊ก เราสองคนอยู่บ้านใกล้กันครับ เลยได้ไปโรงเรียนพร้อมกันทุกวัน ถึงดูมันจะปากมากขี้บ่นแต่มันนิสัยดีมาก
ทำไมเองไม่พารถไป
พอรถเสียไว้ตัวแจ็คมารับมันพอดี
ทำไมเองไม่บอกก็ตั้งแต่เมื่อคืนนะ
อ้าวแล้วใครรู้แล้วว่ารถเสียมัน
นี่บทูเขากันตอนไหนนี่
ให้อ้าวันทีเลย
เลเตอร์เลยกับปีเสื้อเร็ว
เลิกแล้ว
เดี๋ยวมึงไปเชื่อได้ก็ลอยตุ๊ดมึงงั้นลงไป ออนขึ้นมา มึงงั้นเดินไปโรงเรียนนะกูไปก่อนเลย เดินดีๆนะเพื่อนนะ เดี๋ยวอยู่เกี่ยวว่า
เมื่อกี้ที่ผมชมมันดีผมก็ขึ้นคำพูดนะครับทุกคนน่าจะดูอาการผมออกนะว่าผมชอบมัน แต่ทำไงได้วะมันชอบผู้หญิงผมกับมันก็คงเป็นได้แค่เพื่อน
ลิก ตั้งใจเรียนนั้นมึงอย่าเที่ยวนี่เรียนลาว ตั้งข้างเรียนมึงอยู่ตรงนี้
ไม่ไว้เจ๊กกูแค่มายังไม่มาตีเลย นี่ถ้ากูเดินมาอย่างเดียววันมาเลย พอติดยิ่งกับมาจาทันที
โอ้โหสวัสดีครับรุ่นพี่ ไม่ต้องงงผมเด็กเมย กูเตนิวมากับ ไม่ตอบ ผมฟังคลิปยาวไปกันเนาะเดี๋ยวผมมาเอา
อะไรก็มันวะ ว่าแต่แจ็คเป็นด้วยวะ
ในว่ายวน กูได้เข้ามันได้คบกับเด็กในโรงเรียน แต่แม่ไอ้กูปบนะ
ไอ้นอน
น็อต
มึงอย่าเพิ่งมั่วกวนตี้ตังกำลังเข้าเลยอู
ตั้งข้าวพี่เอ้ยมากูเล่นเกมอยู่
กูเล่นเกมเลยได้ตังกูบอย
เกมอะไรมึงเล่นเลยได้ตัง
ก็เกมเจ้าเบ็ดโรเม็ดเก้ามึงไม่เคยเล่นวะ
เออว่ะวันนี้กูรอนตังอยู่พอดีสมัครหรือวะ
มึงก็ add ไลน์ไปนะ @ระบบเบ็ดโรเบ็ด9ถ้ามึงบอกมันจะจมไปเที่ยวบันโรยมึงจะได้โบนัสเพิ่ม25%ถ้ามึงแนะนำเปิดต่ออีกจะได้อีก10%เว้ย นู่กว่าตัวเนเดี๋ยวกับไกออน
มึงจอด
มีได้
มึงรู้ใช่ไหมไอโอนเมียกู
แต่เบอร์นั้นอะไรวะ
มันเลอะแต่กูไม่เลอะมันก็เลอะไม่ได้
เข้าหัวกลางวะ
มึงนี่อย่าโทษสิ หยิบแม่มึงไม่โดนรุนเลยหยิบแม่กูบอกเลยอย่ามั่วแขวนกู
เฮ้ยแจ็ค ให้กูเดินเตะๆกูมาตึ้งก้นมันละ ไม่รู้เลย
เฮ้ยมึงจะได้บทกู เฮ้ย
มึงอยากเรื่อยตุ๊ด
ไม่หยิบแม่มึงไอ้ตุ๊ด
อุ้ย อุ้ย
กูบอกมึงเลยใช่ไหมอย่าไปยุ่งกับแฟนไอ้เสื้อนะ
อ๋อน่ะกูอ่ะ
รัก กูเห็นเอามึงตัวชัดมันไม่ใช่ไม่ได้แฟนมันสักคำหนึ่งถึงตอนนี้มึงเจ็บมันได้วัวไปได้เลยวะ
ไอ้มึงอย่าเล่นไหมเร็วเลยดิ
โอ้ย กูเจ็บบ่อิดอ่ะ
อืมเดี๋ยวไอ้ตุ๊ดมึงยับไปไปกูเด็กกูมาเลย
เจ็บมั้งไหม
ไม่ได้เดี๋ยวนะ
ไม่โดนนะ
เออเจ็บแต่ว่าเจ็บไปเลยต้องแต่ป่วยพวกนี้นะ
เออเรียนนี่ก็น่าเบื่อจังไม่มีอะไรทำเลย เอา รุ่นพี่ สุดยาผมอ่ะ น่าไปโดนได้มั้ย ปวดกลับมาเออ ไม่ตอบไม่ตอบ เป็นใบเออ
เล่นได้
มาเดี๋ยวผมทำแพ้ให้มา
ใครไอ้ตุ๊ด
เอาสวัสดีครับผมอเล็กเด็กไหมครับ
อ๋อ โอ้ยเจ็บ อุ้ย
มึงทำเอง
เดี๋ยวผมทำมา
ไปเราเส้นเลยบายใจกัน
เรียนเดียววิชาคณิต
โคตรยากเลยว่ะ
เออน่าเล่นตึงชอบนะ อันนี้พี่ออนรถเส้นเลยไหมวะคิดถึงค่ะกูแวะพี่ออนแป๊บนะ
ปีโอนลาวะอะไรอะไรก็ปีโอน เหมือนแจ็คแล้วกูอะ
เอ้ารุ่นพี่พี่สอบเสร็จยัง
จะเร็ว
พาผมไปเที่ยวที่ได้ไหม
ไม่ว่างเว้ย
งั้นผมก็ไปที่ได้ไหมครับ
เอาตัวรับมา
นี่ครับ
พี่ไปก่อนนะ ไอ้แจ็คโดนกูกัน
อุ้ย
อุ้ยพี่ชาย มีเบอร์ปะ
ไม่มีครับ
ไล่อะ
ไม่มีครับ
เฟซอะ
ไม่มีครับ ฮัลโหลพ่อพ่อเล่นเล่น
แล้วไม่มีอะผู้ชายกีตู้
โอ้ยแจ็คมาไม่รอกูเลยมึง แล้วปอมเนี่ย ไอ้แจ็คอย่านะเว้ย
อ๋อ ดูเด็กเขาถือมาก
ออนนี่คืออะไรวะ
ตัวพี่นะเดี๋ยวกับคุณเรียนเชื่อเร็วเราบอกเจ๊กเดี๋ยวไปจดเชื่อ
อ๋อ วายเจ๊ มึงอย่าโต้พี่กันเลย
ไอ้แจ็คไปมึงอย่าตัวจัดลาวะ
กูอย่าเริ่มเร่นะกูบอกเลย
มันนี่กูเป็นแค่เครื่องมือเหรอ
มึงเลิกโง่เลิกร้องได้แต่ไอ้สัส ผู้หญิงมันมีคนเดียวเว้ย
กูรักมันนะ
คนรักมึงไปเยอะแยะกูยังรักมึงเลย ไอ้สัสขอโอนเหรอมึงแต่ดีแล้วแหละมึงไม่รู้ว่ากูรักมึง
เฮ้ยมึงทำอะไรวะจะทำไมกูเพื่อนนะเว้ยกูไม่ตอบจังมึง
หลังจากวันนั้น แจ็ค มันก็ไม่คุยกับผมอีกเลย มันคงเกลียดผมไปแล้ว ไอ้แจ็ค มึงอย่าแค่ไปก่อนดิ
มึงอ่ะเราไปโรงเรียนเองนะรถกูไม่ว่างว่ะ
กูมีเดี๋ยวอีบอกมึงเว้ย แล้วมาได้ปืนนี่
ผมก็ตามเพื่อนในห้องมาว่าปันอยู่ไหนเฮ้ยโคตรเหนื่อยเลย เอาพาไปดูอะไรมานี่ แต่กว่าดราม่ามาแล้ว
ไม่ช่างมันตะ แล้วมาตายเลย
ผมอุตส่าห์นี่เรียนมา พาผมไปเที่ยวที่ได้มานะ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 ครับ
ไม่ไปวันนี้ขี้คลาน
นะปีหน้า นะ นะครับ
เออแป๊บไปเอาของก่อน
เฮ้ย กระบี่นี่น่าเที่ยวจังเลยเนาะวันหลังพาผมไปเที่ยวอีกได้ไหม
ไม่ได้ เดี๋ยวพี่ต้องย้ายบ้านแล้ว
อ้าว
เออพี่ถามได้อย่างได้ไหม ทำไมถึงย้ายมาเรียนโรงเรียนนี้ตอนกลางเทอม
ตอนผมอยู่โรงเรียนเก่าเด็กเกียรตินิยมมาหาเรื่องผม ผมทนไม่ได้ผมก็เลยต่อยมันไปแต่แทนที่โรงเรียนจะกลับไล่คนหาเรื่องออกแต่กลับไล่ผมออกแทน
อ๋อ
พี่ถามผมเลวหันผมก็ถามพี่บ้างได้ไหม แล้วพี่ไปโดนอะไรมา อ๋อผมรู้แล้วหันผมก็ต่อเดียวนะ
ไปได้แล้ว
เฮ้ยเล็กเอ็นมันมาเงินเลยวะ
เดี๋ยวกูมากูมีธุระเว้ย เฮ้ย ทำไรต้องการฮะทำไร ฮะ มึงทำไรฮะทำไรต้องการ
กูย้ายบ้านแล้วนะ กูก็โทษสิ่งที่กูทำ ต่อให้มึงไม่ให้อภัยกูก็ตาม จะสงกรานต์
มันไม่มาแล้วพี่ พี่เดินทางปลอดภัยนะ
ขอบคุณมากนะน้อง
งั้นก่อนจากไปผมขอกอดสักทีได้ไหม
ได้ครับ เฮ้ยได้เที่ยวใหญ่เลยนะขนาดปีไปก่อนนะฟ้าปิดกัน
ฮันแน่กำลังฟินอยู่ไหมครับ อยากรู้ว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงสงกรานต์จะได้คบกับเจ๊กไม้หรือสงกรานต์จะได้ไปคบกับอาเล็กโปรดติดตามตอนต่อไปในช่องเพจผีเสื้อพันร้อยนะครับ บ๊ายบาย